อ่าสวัสดีครับ ชาว Mitsubishi Pajero และ Triton นะครับผมอ่าวันนี้เราจะพามาดูวิธีการปรับระดับเสียงเตือนโซน่านี่นะครับนะอ่ามันปรับได้นะครับ ปรับได้ สาม ระดับนะครับผมบางท่านก็จะว่าเสียงมันดังจนน่ารำคาญเกินไปนะครับ แต่จริงๆแล้วสวิตช์นี้ก็สามารถปิดได้ แต่บางท่านก็ กลัวว่าถ้าปิดไว้แล้ว ถ้าปิดแบบเนี้ยปิดไปอย่างเงี้ยแล้ว เวลาเกิดที่ใช้งานจริงๆ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงอีกนะครับ ก็ไม่มีอะไรเตือนอีก อันนี้ก็มาดูว่าเราจะปรับให้เสียงมันเบาได้ไหม นะครับ ผมสามารถทำได้นะครับผมก็วิธีการก็คือตอนนี้เราคือเรา on สวิตช์ก่อนนะครับเรากดมาสวิตช์ที่ให้มันเขียวอย่างนี้นะครับ แต่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ เสร็จแล้วเราก็อ่าเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ดึงเกียร์มาไว้ที่เกียร์ P นะครับ อ่าเกียร์เกียร์ไว้ที่เกียร์ N นะครับพูดผิดนะครับดึงไว้ที่เกียร์ N อย่างนี้ นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยวันนี้ถ่ายตอนตอนกลางคืนครับ อ่าพอเกียร์มันอยู่ที่เกียร์ N แบบนี้แล้วนะครับ ก็ อ่ามาดับเครื่องนะครับกดสวิตช์ให้มันดับไปนะครับ โอเค นะครับ ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่ดับหรอกครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ นะครับผมก็ พอสวิตช์เป็นสีส้มเงี้ยตำแหน่ง เอ ที ซี อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มากดตัว P นะครับค้างไว้นะครับ แล้วกด on อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะกระพริบดังเสียงเบาลงแล้วครับ เรากดได้นะครับ กดไปทีนึง เห็นไหมครับ ดังขึ้น กดอีกทีนึง ดังสุดนะครับ กดอีกทีนึง เบาสุดนะครับ อ่า เนี่ยครับ พอได้เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ ระดับเสียงที่เราต้องการแล้วก็แค่ อ่า ดันไปที่เกียร์ P นะครับ ดันคันเกียร์เหยียบเบรกดันคันเกียร์ไปที่เกียร์ P นะครับ แล้วก็กด off แค่นี้ครับ ก็ เรียบร้อย นะครับ จบแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ก็ ฝากไว้สำหรับท่านที่ อ่า กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงให้เสียง ที่มันเตือนเบาลงนะครับ เพราะว่าบางบางท่านก็อาจจะรำคาญ นะครับว่ามันเสียงดังเกินไปมันหนวกหู แต่ก็ไม่ต้องการที่จะปิดไปเลยเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องการใช้งานมันอยู่นะพอปิดไปเลยก็อาจจะทำให้ อ่าเวลาเราเข้าไปใกล้วัตถุจริง ๆ แล้ว มันก็ไม่มีเสียงเตือนเราอีกนะครับ ก็สามารถทำให้มันเบาลงได้ตามคลิปที่ ได้แนะนำไป นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้ทราบนะครับผมผิดพลาดประการใดอาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ